ด้าน จัดเป็นกลุ่มๆดังนี้นะคะ เนี่ยด้านการประพฤตินะคะด้านพฤติกรรมการประพฤติก็คือด้านคำพูด วาจาพี่น้องนะคะ เอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบเก้าบอกบอกเราว่าอย่างไรอ่านด้วยกัน อย่าให้คำเลวร้ายออกจากปากของท่านทั้งหลายแต่จงกล่าวคำดีๆเพื่อเสริมสร้างที่เหมาะสมกับความต้องการเพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยิน อย่าด่าอย่าแช่งอย่าเสียด ส่อเสียด พระคัมภีร์บอกว่าอย่าใช้คำหยาบคายออกมาจากปาก ให้ใช้ความจริงด้วยความรัก หนุนใจเขาถ้าเขาทำไม่ถูกเตือนเขา รักเขาให้เขาโอกาสเขาจะกลับตัวกลับใจอาเมนไหม นะคะเนี่ยความคิด อีกด้านคือความคิดนะคะเมื่อกี้ด้านการประพฤติคือคำพูดความคิดนะคะมีทัศนคติในเชิงบวกนะคะพี่น้องไม่ตัดสินกล่าวโทษใคร เราชอบตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ไปก่อนละอันนี้คือนิสัยมนุษย์ จริงไหม แต่คนของพระเจ้าเราจะไม่ตัดสินกล่าวโทษใคร ถ้าเห็นเขาทำไม่ถูกต้องอธิษฐานเผื่อเขาอาเมนไหม นะคะและการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในเชิงสร้างสรรค์ นะคะคิดดีปรารถนาดีต่อคนอื่นเป็นต้น คิดดีทำดีอยากให้คนอื่นปรารถนาดีกับคนอื่นเขานะคะก็ในด้านการ กระทำนะคะพี่น้องต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมตามคำสอนของพระเจ้านะคะมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะในการทำงาน ในการปฏิบัติตนอย่างตรงไปตรงมาอย่าเป็นคน ภาษาคริสเตียนนี้แบบเจ็บเหมือนกันนะหน้าซื่อใจคด <laughs> ว่าภาษาไทยว่าอย่างหน้าไหว้หลังหลอก ไม่เป็นคนแบบนั้นคนของพระเจ้าใช่ไหมคะต้องตรงไปตรงมามีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ การวางตนให้เหมาะสมกับกาลเทศะ นะคะมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็มีการเคารพให้เกียรติผู้อื่นด้วยนะพี่น้อง นะคะและเป็นแบบอย่างที่ดี การประพฤติตนให้เป็นที่ยอมรับเป็นที่ไว้วางใจแล้วก็ เชื่อถือได้คำพูดเชื่อถือได้ไหมคำพูดพูดออกมาแล้วเวลานั้นอ้าว อย่างอู้เชื่อถือมาได้นี่ใช่ปะพูดอีกอย่างทำอีกอย่างหนึ่งรับปากอย่างนี้แต่ทำไม่ได้ไม่ทำรับปากไปก่อนไม่ได้คนของพระเจ้าเราไม่ทำแบบนั้นนะคะถ้าไม่ได้เราบอกอ๋อเดี๋ยวกลับไปอธิษฐานก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าได้หรือเปล่า ให้เราอย่ารับปากไปไปสุ่มๆนะคะให้เราเป็นคนด้านความรักบ้างหลังเรามาดูด้านความรักนะคะ ความรักของคริสเตียนควรเป็นความรักที่แสดงออกแบบความรักแบบอะไรนะคะ
อากาเป้
อากาเป้ที่ความรักที่พระเยซูมีให้เรา รักยังไม่มีเงื่อนไขไง รัก เสียสละ มุ่งมั่นเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของคนอื่น ไม่ใช่เอาตัวให้ตัวเอง ผลประโยชน์แต่ตัวเอง เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่นะคะ เรามาหาพระเจ้า ความรักเราต้องเปลี่ยนแปลงไปนะพี่น้อง เราต้องรักคนอื่น รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง จำได้ไหม พระธรรมคัมภีร์ทั้งเล่มมีสองข้อ มีอะไรด้วยนะคะ รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะคะ เราจะความรักจะขยายออกไป เป็นความรักคนอื่นนะคะ ปรารถนาดีต่อคนอื่น เพื่อผลประโยชน์ของคนอื่นนะคะ โดยมีแบบอย่างของความรักของพระเยซูคริสต์ที่สิ้นพระชนเพื่อไถ่บาปให้กับเรานะคะ พฤติกรรมนี้รวมไปถึงการเสียสละ ยอมรับความแตกต่างนะพี่น้อง เขาเข้ามาใช่ไหมคะ ความแตกต่างมันต่างกันนะ พื้นเพชีวิตของเราแต่ละคนน่ะ แบ็คกราวด์ข้างหลังเขาเรียกอะไร ชีวิตพื้นหลังเราอะมาจากต่างที่ต่างแดน การศึกษาค่านิยมแตกต่างกัน แต่เราต้องรักกันเพราะเราเป็นอะไร
ลูกของพระเจ้า
เป็นลูกของพระเจ้า มีพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวกัน มีพระบิดาองค์เดียวกัน เป็นครอบครัวของพระเจ้า เราไม่ควรไปดูถูกดูหมิ่นใคร หรือว่าเหยียดหยามใคร อาเมนไหม เราต้องรักเขาอย่างที่เขาเป็นและอธิษฐาน แต่บางคนก็เหลือเกินนะคะ ไม่น่ารักจริงๆเนาะ แต่ก็ให้เราเนาะ อธิษฐานบางทีก็อดไม่ได้เหมือนกันนะ อดไม่ได้ที่รู้สึกว่า เฮ้ยพระเจ้าทำไมอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เผลอแบบว่า ไม่โอเค ไม่ส-ไม่พอใจ เราเป็นมนุษย์ไง เราก็ยังเป็นอย่างนั้นได้อะ แต่ว่าท้ายสุดต้องกลับมาสารภาพกับพระเจ้า เพราะพระเจ้าให้รักไง
ต้อง
และให้อภัย
ต้องอธิษฐานเพื่อเขา
อธิษฐานเผื่อเขา แล้ววางตัวเขากับพระเจ้า สิ่งที่เขาทำ เขารับผิดชอบกับพระเจ้านะ กลับมามองว่าโอเค เมื่อวานนะ โห ขอบคุณพระเจ้ามาก รู้สึกไม่ดี ไม่โอเค ไม่โอเคมากๆนะคะ กับ นั่นแหละ กับ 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 กับบางคนนะคะ เรารู้สึก เรารู้สึกไม่โอเค รู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี แต่เมื่อไปอ่านมานาประจำวันใช่ไหม ที่ส่งให้อ่ะ เจ้าเป็นใครเล่า ถึงตัดสินกล่าวโทษคนโน้นคนนี้ มันเป็นหน้าที่ของเจ้าเหรอ มันเป็นหน้าที่ของเจ้าไหมที่เจ้าจะต้องไปตัดสินกล่าวโทษเขาอ่ะ เดี๋ยวเราจัดการเอง ไม่ใช่หน้าที่ของเจ้า หน้าที่ของเจ้าคืออธิษฐานเผื่อเขา
อาเมน
หน้าที่ของเจ้าคือรักเขา ส่วนที่เขาทำนั้นน่ะ ไม่ต้องห่วง เรามีความยุติธรรมพอ การแก้แค้นเป็นของเรา โอ้โห แบบ ชึก อู้ รู้พระเจ้ารู้ขอกลับใจใหม่ <laughs> ขอจับขับใจอย่างแบบ โอ้โห หันหลังกลับอย่างแบบเขาเรียกอะไร ร้อยแปดสิบองศาไม่หันกลับ เพราะว่าพระเจ้าเตือนอย่าง อย่าง อย่างมาก ผู้รับใช้ก็ยังเป็นมนุษย์นะพี่น้องก็ยังมีความแบบไม่ใช่ว่าโหโฮลี่ ไม่โกรธไม่อะไรใคร แต่บางครั้งเรารู้สึกว่าเราทำอะไรให้คนแบบเยอะๆๆแต่ว่าเราโดนแบบไม่โอเคอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่า
ทำไม
แมงสาบ
ใจร้ายจัง ทำไมแบบไม่รักเราบ้าง เรารักพวกคุณ ทำไมคุณไม่รักเรา ทำไมคุณทำกับเราได้อย่างขนาดนี้ ทำไมพวกคุณเป็นคนแบบนี้อย่างเงี้ย ก็รู้สึกไม่โอเค บอกกับพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าเออไม่ต้องห่วง สิ่งที่เขาทำวันพิพากษาหรือวันหนึ่ง พระเจ้าจะกระทำตามสิ่งที่คนนั้นทำ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว เขาทำดี เขารับการอวยพรยกชู เขาทำไม่ดี ก็รับการอวยพรไหม ไม่ เขาต้องรับผิดชอบกับพระเจ้า ใช่ปะ นี่แหละค่ะ ยอมวาง ยอม เขาเรียกยอมจำนนอย่างแท้จริง ยอมจำนน ไม่ใช่หน้าที่เราต้องไปพิพากหรือทำอะไรเขา หรือว่าเดี๋ยวพระเจ้ารู้ดีว่าจะพิพากษาเขา ตีสอนเขาขนาดไหน เราไม่รู้ว่าขนาดไหนจะเหมาะกับเขา แต่พระเจ้ารู้มากกว่าเราอีก อาเมนไหม
อาเมน
วางการแก้แค้น วางการแก้ต่างไว้กับพระเจ้า เราดีกับเขาแต่เขาไม่ดีกับเรา เขาทำร้ายเรา เขาหักหลังเรา พระเจ้าเป็นคำตอบให้เรา อาเมนไหม
อาเมน
ก็เหมือนกับเขาเรียกอะไร ดาวิดกับซาอูลใช่ไหม ท้ายสุดซาอูลก็ต้องวิ่งเข้าใส่หอกตัวเอง ใช่ไหม ทำร้าย เพราะว่าดาวิดไม่เคยทำร้ายคนของพระเจ้านะคะ แต่เมื่อไม่หยุดที่จะทำร้ายคนของพระเจ้า พระเจ้าตอบแทนเองนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าสบายใจขึ้นเยอะเลย ก็ทำให้รู้สึกว่าเออพระเจ้าเอาความขุ่นมัว เอาความขัดเคืองเอาออกจากใจลูกด้วยเถิดนะคะ เราจะเป็นแบบอย่างแห่งความรักของพระเจ้าได้ เนี่ยก็อธิษฐานเผื่อผู้นำนะคะ ผู้นำไม่ใช่ว่าโฮลี่จนแบบไม่มีอะไร ผู้นำก็มีนะคะพี่น้อง <laughs> ผู้นำก็คนเหมือนกันค่ะ
ผู้นำก็คนเหมือนกัน
ให้เรามีความรักอากาเป้นะคะ ก็คือรักเสียสละ รักไม่มีเงื่อนไข มุ่งหวังผลประโยชน์แต่คนอื่น ของผู้อื่นสูงสุดของผู้อื่น แบบอย่างอันนี้ก็คือว่านะคะ มาเรามาถึงความแตกต่างที่เราต้องรักกันและกันนะคะ ใครจะมาจากยังไง เราต้องรักเขานะคะ ยอมรับเขา แล้วไม่หยาบคายนะ มีไมตรีต่อทุกๆคนนะคะ ใส่ใจในความเป็นอยู่ ในความเป็นอยู่ที่ดีของผู้อื่น ถ้าคนอื่นเขาตกทุกข์ยากลำบาก เราควรจะยื่นมือเข้าไปช่วย ไม่งั้นก็อธิษฐานเผื่อ หนุนใจก็ยังดี อาเมนไหม
อาเมน
ค่ะ นะคะ ด้าน